ป่าพี่ดีไปหาพี่ไปหาพี่เลยอะทำอะไรบ้าง
คืออะไร ชูกาชูการู
ชูกาชูการูน
วังทองเชิญ
เล่นเกมไหมไปเล่นเกมกับพี่ไปเล่นเกมกับพี่ ไปเลยสวัสดีครับ
วัด
เล่นเกมกับพี่ เล่นเกมไหม เล่นครับ ดูดวงฟรีนี่ไงดูดวงฟรี
พี่เขากำลังดูดวงเลยนะ
โอ้พี่ก็ดูดวงอยู่อายนานเลยไง ไหนเล่นเกมยังไงลูก ไอ้บิงโกไงครับใช่ไหม บิงโกอันนี้คือเกมอะไรอ่ะ มาดูที่โออันนี้ อยากเล่นไหมลูกอ่ะไปไม่ไม่ต้องถอดไม่ต้องถอดรองเท้าลูกมาเข้าไปเลยครับเข้าไปเลยอ่ะพี่พี่พาเล่นพี่พาเล่น อ่ะเข้าไปเลยครับพี่พาเล่น เล่นยังไงลูก ไหนสิ สวัสดีครับผม อ่ะเล่น
เล่นไหมคะลองเล่นไหม
เล่นไหมครับอยากเล่นไหมอ่ะลองเล่นดู
ลองเล่นไหมอ่าเดี๋ยวมานั่งก่อนมานั่ง
นั่งเลยนั่งเลย
เคยเล่นเกมทายวันเกิดไหมครับ เคยไหมครับ ตอบพี่เลย
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ รู้จักวันเกิดตัวเองไหม อ่า ห้ามบอกพี่นะว่าวันที่เท่าไหร่โอเคไหม อ่า เดี๋ยวพี่จะทายวันเกิด ชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไร
ชื่อคิดดีครับ
อะไรนะ
คิดดีครับ
คิดดีเหรอคะ อ๋อ โอเคค่ะ น้องคิดดีคะ ในใบที่หนึ่งนี้ มีวันเกิดหนูไหม ดูดีๆนะ มีวันเกิดหนูไหม
ไม่ใช่
อ่า มีวันเกิดหนูไหม มี อ่า ใบที่สองล่ะครับ มีไหม
ไม่มี
ไม่มีครับ ใบที่สามมีวันเกิดคิดดีไหมครับ
ไม่
ไม่มี อ่า ใบที่สี่มีไหมครับ
มีครับ
มีครับ อ่า ใบที่ห้ามีไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ มีสองใบนี้ใช่ไหมครับ อ่า พี่ขอทายว่า น้องคิดดีเกิดวันที่ เก้าใช่ไหมครับ
ใช่
เฮ้ยทำไมพี่รู้อ่ะทำไมพี่รู้อ่ะ
พี่เก่งไหม ทำไมพี่รู้อ่ะ เอ้ยทำไมพี่รู้ อ่า เอาอีกเลขหนึ่งก็ได้ เอาเลขที่น้องคิดดีชอบนะครับ อ่าหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดน้องคิดดีชอบเลขอะไร ห้ามบอกพี่นะ อ่า คิดไว้หรือยังครับ อ่า โอเคนะ คิดไว้แล้วใช่ไหม ใบที่หนึ่งมีไหมครับ เลขที่คิดดีชอบ
มีครับ
อ่า ใบที่สองมีไหมครับ
มีครับ
โอเคใบที่สามมีไหมครับ
ไม่มีครับ
อ่าใบที่สี่มีไหมครับ
มี
มีใบที่ห้ามีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีครับแสดงว่าเลขที่คิดดีชอบมีใบที่หนึ่งใบที่สองและใบที่สี่ถูกไหมครับโอเคพี่ขอทายว่าน้องคิดดีชอบหมายเลข สิบเอ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เฮ้ ยทำไมพี่ชายถูกอ่ะ
อ๋อทำไมพี่ทายถูกนะ รู้ไหมทำไมพี่ทายถูกอ่ะ เพราะว่าพี่เป็นหมอดูยังไงล่ะ
โอ้
เฮ้ยเก่งไหม อยู่ปอะไรแล้วครับ
อ่าไปขอบคุณพี่
ปสอง
ปสองครับโรงเรียนอะไรเนี่ย
สาธิตมอดินแดงครับ
จากที่บอลดินแดงครับ
โอเคเดี๋ยวน้องคิดดีเลือกเลยอยากได้อะไร
หนูอยากได้อะไรลูก
อ่าอยากได้อะไรมีที่ใส่แปรงสีฟันแมสแล้วก็กล่องใส่ดินสอแล้วก็ขนมปากกาครับหนักสมุดก็มีนะเอาอะไร น้องคิดดีอะไรครับหยิบเลย
อยากได้ในรูปเรื่องเลยครับ
เลือกเลยครับ อ่าเอาอันนี้ไหมอันนี้เหลือชิ้นเดียวนะ
เดี๋ยวชิ้นเดียวแล้วกล่องดินสอ
อ่าโอเคคร
ขอับคุณครับพี่ก่อนครัับโอ้เดี๋ยวนะอ่ะหลบมานี่ก่อน
บขอบคุณนะคร บ
โอเค